ก็ วันนี้นะครับได้โอกาสพูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ย ประเด็นสำคัญคงหนีไม่พ้นนะครับในเรื่องที่พลเอกประวิตรนะครับ ได้พูดออกมาอย่างมั่นใจ ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยพร้อม ประสานงานกับทุกฝ่ายทำงานกับทุกฝ่ายได้นะครับ ผมเองในฐานะของโฆษกของพรรคก้าวไกลนะครับคงต้องใช้โอกาสนี้นะครับ ในการยืนยันว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมต้องการจะเห็น คือเราต้องการที่จะออกจากระบอบของ3ป.พี่น้องสื่อมวลชนครับ ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่มีการรัฐประหารเมื่อปี57เนี่ย จนถึงวันนี้เนี่ย เราจะพบว่าบ้านเมืองของเราเนี่ย มันไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าเลย เศรษฐกิจปากท้องปัญหาของพี่น้องประชาชนปัญหาในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่เลวร้ายลง สิ่งที่เด่นชัดไม่ต้องอะไรมากครับดูการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ขนาดนี้ถึงขนาดที่จะต้องมีการกวาดล้างเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาเนี่ย จำนวนกี่คน เกือบ100 คน และผมเชื่อว่าผู้ที่มีความเกี่ยวข้องมันก็มากไปอีกถามว่าใคร ที่มีบทบาท ในการกำกับดูแลองค์กรเหล่านี้ ก็ท่านนายกไม่ใช่เหรอฮะ ก็ท่านประวิตรไม่ใช่เหรอครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเด่นชัดว่าภายใต้ระบอบของ3ป.เนี่ยมันทำลายประเทศไทยขนาดไหน ไม่ต้องพูดถึงนโยบายในเรื่องของด้านเศรษฐกิจต่างๆที่มันก็ยิ่งเด่นชัดเช่นกันว่าปัญหาทางเศรษฐกิจของบ้านเมืองของเราเป็นอย่างไร วันนี้สิ่งที่สังคมไทยต้องการโจทย์ของประเทศไทยหลังจากนี้เนี่ย คือการออก จากระบอบแบบนี้ฮะ ประเทศไทยไม่ควรที่จะมีผู้นำ ที่ ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาหรือประวิตรวงษ์สุวรรณอีกแล้ว ดังนั้นเวลาที่ท่านพลเอกประวิตรบอกว่าพร้อมทำงานได้กับทุกฝ่ายพร้อมประสานงานได้กับทุกฝ่าย ผมไม่เชื่อว่านี่คือสิ่งที่ประชาชนอยากเห็น พรรคก้าวไกล เรามีจุดยืนที่ชัดเจน ว่าเราไม่มีทางที่จะเข้าร่วมหรือทำงานร่วมกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรอย่างแน่นอน และผมก็เชื่อว่าถ้าพรรคการเมืองไหน เลือกที่จะทำงานกับคนเหล่านี้ผมไม่เชื่อว่าประชาชนจะสนับสนุนพรรคการเมืองนั้น ด้วยเหตุนี้ครับผมจึงคิดว่า พ.ศ. 2566 เราเพิ่งผ่านปีใหม่ กันมาไม่นาน ถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยจะได้เริ่มต้นกันใหม่ ด้วยการออกจากชาย ที่ชื่อว่าประยุทธ์ ออกจากล่มเงาของชายที่ชื่อว่าประวิตรนะครับ ก็อันนี้เพื่อความชัดเจนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะผมก็อดคิดไม่ได้อย่างหนึ่งนะจะทำงานกับทุกฝ่ายเนี่ยไม่แน่ใจว่าทำงานกับพลเอกประยุทธ์ได้หรือเปล่า นะครับทั้งสองคนเนี่ยยังจะไปด้วยกันได้ไหมก็เป็นเรื่องที่น่าตั้งคำถามดังนั้นถ้าเกิดมองมาที่พรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยเนี่ยผมค่อนข้างมีความเชื่อว่าคงเกิดขึ้นได้ยากนะครับ มีพี่น้องสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามไหมครับ ผมยังไม่ได้มองถึงขนาดนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือว่า พรรคการเมืองไหนก็ตามนะครับถ้าไปจับมือกับ พลเอกประวิตรเนี่ย คือมันปฏิเสธไม่ได้ว่าพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขามาด้วยกันประเทศไทยเป็นแบบนี้ได้ก็คือสองคนนี้เนี่ยเขามีบทบาทสำคัญ แล้วประชาชนก็จำได้ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพรรคการเมืองไหนไปจับมือกับ พลเอกประวิตรนะครับ ผมคิดว่ายากที่ประชาชนจะสนับสนุนนะครับ อย่าเพิ่งไปมองถึงการ ทำนายอนาคตขนาดนั้นเลยนะครับ เท่าที่ผมทราบก็ ประชาชนเนี่ย เวลาที่เราลงพื้นที่เนี่ยนะครับเขาไม่อยากเห็นพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยใดๆนะฮะจับมือกับพรรคการเมืองที่เป็นขั้วเผด็จการ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่โจทย์แบบนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องคำนึงถึงความรู้สึก ถึงสิ่งที่ประชาชนเนี่ยเขาคิดด้วย การเมืองยุคก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยคุณอาจจะจับมือกันคุณอาจจะมีดีลอะไรบางอย่างกันโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าประชาชนจะรู้สึกยังไงเนี่ยสมัยก่อนมันอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะทำแล้วอาจจะเกิดขึ้น แต่ผมคิดว่าพัฒนาการของสังคมของเราเนี่ยนะครับการเมืองของเราเนี่ย มันเด่นชัดว่าวันนี้ประชาชนเนี่ยเขาต้องการอะไร วันนี้เนี่ยนะครับพรรคการเมืองนะครับ ต่างๆนะครับถ้าคุณไม่มีจุดยืนที่สนับสนุนระบอบประชาธิปไตยนะครับผมคิดว่าโอกาสที่จะสูญพันธุ์เนี่ยมีสูงมากนะครับ ผม <laughs> ไม่ได้เตือนไปที่พรรคไหนเป็นการเฉพาะเจาะจงนะครับผมให้ความเห็นในลักษณะที่ว่า ถึงที่สุดนะครับทุกพรรคการเมืองซึ่งรวมถึงพรรคก้าวไกลด้วยนะครับในการที่จะทำงานการเมืองเนี่ย เราไม่มีทางที่จะทำงานร่วมกันกับพลเอกประวิตรซึ่งทำหน้าที่มาโดยตลอดในการทำลายระบอบประชาธิปไตย แล้วก็ที่สำคัญก็คือสร้างพรรคการเมืองทหารที่สืบทอดอำนาจของคสช.ผมคิดว่าคง ประชาชนคงคิดว่ามันคงพอได้แล้วนะครับ ทางนี้มีคำถามไหมครับ ไม่มีนะฮะ
เมื่อวานพรรคพลังประชารัฐออกมาแถลงนโยบาย 700 บาท
700 บาทครับ
ก้าวไกลมองว่าความเป็นไปได้มันมีไหมครับ
อย่างแรกเลยนะครับ นโยบายอะไรใดก็ตามที่จะแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าคำถามที่สำคัญก็คือว่า วันนี้นะครับพลเอกประวิตรไม่ได้พูดในฐานะนาย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตรองนายกหรืออะไรอย่างแบบนั้นนะครับ ตัวท่านเนี่ยปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งหน้าที่ คำถามก็คือว่าเมื่อวานน่ะ ท่านทำอะไรท่านลาครม.แล้วปกติครม.เนี่ยมีหน้าที่อะไรฮะ ทำงานให้กับประชาชนแก้ปัญหาให้กับประชาชน แล้วท่านลาแบบนั้นแล้วถามว่าปัญหาของบ้านเมืองต่างๆมันจะถูกแก้ไขไหม แล้วท่านก็ไปบอกกับประชาชนว่าเดี๋ยวจะแก้ไขให้แต่ขอให้ได้รับการเลือกตั้งมาก่อนแล้วปัจจุบันท่านเป็น ดำรงตำแหน่งอยู่ทำไมท่านไม่ทำงานทำไมท่านไม่แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจ ดังนั้นนโยบายใดๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องทางเศรษฐกิจเนี่ยที่นำเสนอโดยปากของพลเอกประวิตรเนี่ย พูดกันตรงๆส่วนตัวผมไม่ให้ราคา นะครับผมไม่ให้ราคาผมไม่ได้เชื่อว่านโยบายต่างๆนะครับจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงของพี่น้องประชาชนได้นะครับผมยังเชื่อว่าวันนี้ ถ้าเราจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงจริงๆวันนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับคนที่จะเข้ามาเป็นผู้นำของรัฐบาลและผมเชื่อว่าวันนี้พรรคการเมืองอย่างก้าวไกลนะครับเรานำเสนอนโยบายเนี่ยเยอะมากล่าสุดเรานำเสนอนโยบายการศึกษานะครับเราเชื่อว่าการเมืองหลังจากนี้ถ้ามันเกิดการแข่งขันในเชิงนโยบายนะครับ โดย ต้องบอกว่าพอได้แล้วกับคนเดิมๆคนหน้าเดิมนะครับผมคิดว่าเราสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้และพรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นั้นนะครับ